รถแบคโฮเล็กคูโบตาเคเฮสศสภาพดีพร้อมใช้งานนำเข้าจากญี่ปุ่นไม่เคยใช้ในไทยเครื่องยนต์ดีเซล3สูบแรงดีปดั๊มดีมีใบมีดันล้อแท็กยางชั่วโมงทำงาน2,000กว่าชั่วโมงมีใบอินไว์ใบแจ้งจำหน่ายทำสีใหม่เก็บงานต่างๆเรียบร้อยราคา1,95,000บาทเข้ามาดูรถได้ที่ร้านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ต่อรองราคาได้ติดต่อได้ที่โทร0653606899ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลา,า,าดรถราคาถูกใหม่ๆนะครับ